สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปเปิดกล่องไม้ด่างอีกแล้วค่ะ
จ้า
และตรง อื้อหือและตรงหน้าเราเนี่ยนะทุกคนก็คือกล่องไม้ด่างนะคะ ที่เราได้ออเดอร์มาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของต้นอาจจะยังไม่เห็นใบนะคะ จะมาในรูปแบบของข้อค่ะ ถ้าพูดถึงข้ออ่ะแน่นอนอยู่ในตระกูลโคโลคาเซียแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นโคโลคาเซียที่อดีตนะคะ ต้นแม่เนี่ยราคานะคะ ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เป็นล้านก็มีนะคะ ส่วนต้นลูกปลายไหลนะคะ โอ้โห อย่างน้อยต้องมี ยี่สิบห้าเค สามสิบเค ขึ้นไปนะคะ ส่วนข้อนั้นก็หลักพันแน่นอนค่ะ เริ่มต้นพันกลางๆถึงพันปลายๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เราพูดมานั้นเป็นราคาเมื่อประมาณปลายปี หกสี่ นะคะ ลามมาจนถึงต้นปี หกห้า แต่ว่าราคาณปัจจุบันนะคะ เดือนพฤษภาคมเนาะ เราได้ข้อนะคะ เป็นข้อนะ มาในราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะทุกคน ถือได้ว่าเป็นราคาที่แจ่มว้าวมากๆเลยนะคะ และ Colocasia ต้นนี้นะคะ เป็นตัวแรมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ราคาเมื่อก่อนสูงขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็ต้องแรนะคะ เพราะน้อยคนที่จะได้เป็นเจ้าของ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเจ้าของในรูปแบบข้อนะคะ เราช็อปมาหนึ่งข้อค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าข้อของ Colocasia ที่เราช็อปมาเนี่ย เป็นข้อของ Colocasia ชนิดไหนค่ะ มาเรามาเปิดกันเลยนะจ๊ะ ชรึบ ชรึบนะคะ นี่ทุกคน เขา เขาเหมือนว่าชำมาให้เราเลยนะคะ นี่แบบนี้ แตง นี่เลย อันนี้ เราก็แกะเทปออกก่อนนะคะ ว้าว ทุกคน โอ้โห
สุนารีเหรอ
นี่ค่ะทุกคน และนี่ก็คือข้อของ Colocasia ที่เราสั่งมานะคะ เขาก็ได้ทำการห่อสเปกนัมมอสมาให้เราแล้วนะคะ ก็คือชำมาแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเหมือนมันจะเน่านะคะทุกคน เหมือนรากจะเน่านะคะ
ได้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยว
ได้
รากอันนี้เน่านะคะ เน่าเราก็จะดึงออกเลยนะ
กว่า
พอดึงออกปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของ
สุนาเรีย
หน่อขาวๆน้อยๆนะคะ แบบนี้ทุกคน นี่เลย ซึ่งเจ้าข้อนี้นะคะ เรามีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นข้อนะคะ ส่วนที่ออกมาทางปลายๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันดูแบบมีความ เหมือน อ่อนๆนะคะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นนั่นแหละเนาะ ซึ่งเจ้าข้อนี้นะคะ คือข้อของ Colocasia เดี๋ยวชื่อยาวนะคะ ถึงก็ต้องจดมาเลยเนี่ยนะทุกคน เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ เจ้าข้อนี้นะคะ เป็นข้อของ Colocasia esculenta var aquatilis variegated พิงอันดามันนั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพิงอันดามันนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ นี่เลย ถ้าใครนะคะที่ สนใจในวงการโคโลคาเซียนะคะ ก็จะต้องรู้จักโคโลคาเซียตัวนี้นะคะ นั่นก็คือพิงอันดามัน เอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ ก็คือความชมพูนะคะ ความด่างชมพูบนใบนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆ ชมพูแบบชมพูพาสเทลนะคะ ชมพูแบบรักรักแรกรุ่นนะคะ ชมพูรักสดใสอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอยู่บนพื้นใบนะคะ ไปตัดกับพื้นใบที่มีความด่างขาวเขียวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ละมุนมากๆนะคะ พอรวมๆกันแล้วนะคะ ก็เลยทำให้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อนะคะที่เราเนี่ยช้อปปิ้งมานะคะ ข้อนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ราคาพีคๆนะคะ ข้อนี้อย่างต่ำต้องมีราคา สี่ถึงห้าพัน ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราซื้อมาได้ในราคา
ต้องเอารถไถมัน
สี่ร้อย บาทค่ะทุกคนอ่าสี่ร้อย บาทนะคะ
ดึงให้มันออกจากหลังคา
ทีนี้ก็มีเพื่อนๆเนาะมาคอมเมนต์นะคะ เวลาที่เราทำคลิปเปิดกล่องไม้ด่างนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหช็อปบ่อยเลยรวยจังโน่นนั่นนี่นะคะ จะขอบอกว่าไม่รวยนะคะ หวยก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าถ้ารวยเนี่ยซื้อต้นแม่นะคะ ต้นไม้แร่ๆไม้ด่างตัวเทพๆไปแล้วนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะ เป็นคนงบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ สายลุ้นทุนน้อยแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็ซื้อมาลุ้นเหมือนกันนั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นอีกนะคะ ก็ต้องมาชำนะคะ ให้มีรากงอกแล้วก็ให้มีหน่อโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งดูจากลักษณะแล้วนะคะ มันก็เสี่ยงกับการเน่ามากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเราสังเกตว่ามันเป็นข้อไหลที่แบบว่า ยังไม่แก่จัดเท่าที่ควรนะคะ เป็นข้อที่แบบใกล้ๆจะปลายอะนะคะ ประมาณนั้นเนาะอืมโอเคไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ข้อนี้นะคะพิงอันดามันเนี่ยเขา ห่อสเปกนัมมอสมาให้เรานะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมสเปกนัมมอสของเรามาอยู่แล้วนะคะสำหรับการเพาะชำของเราเนาะเดี๋ยวเราจะใช้ สเปก และมอสนะคะ อุปกรณ์เพาะชำของเรานี่แหละมาดูกันค่ะว่าถ้าใครที่ช็อป Colocasia ที่เป็นข้อแบบนี้มานะคะ เป็นข้อไหลแบบนี้เนี่ยจะต้องชำอย่างไรมาดูกันค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราจะใช้ชำในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสเปกนัมมอสนะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์นะ โดยแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ทุกคน จะใช้สเปกนัมมอสอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นเพอร์ไลท์อย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้เป็นเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ โอ้โหไอ้อย่างนี้ก็เอาออกได้นะคะทุกคนนี่ อ่า แล้วเราจะชำในกระถางแบบนี้เลยนะคะ รองก้นกระถางนะคะ ด้วยกาบมะพร้าวสับเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำ สเปกนัมมอสนะคะ กับเพอร์ไลท์บีบน้ำหมาดๆนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้
มีกล้วยก็ขายไม่ได้ตอนนี้กล้วย
แล้วเราก็นำนี่นะคะ ข้อพิงอันดามันเนี่ยนะคะ วางลงไปเลย
ก็ยังไม่เผายังยังเนาะ แล้ววัดเขาก็สวดอะไรกัน การชวนเสียงการชวนสวด
เนี่ยนะคะทุกคนวางง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
สวดในช่วง
นี่ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำข้อนะคะที่วางอยู่บนวัสดุชำของเราเนี่ยนะคะ
ยาง
เอาไปใส่ไว้ในตู้อบต้นไม้นั่นเองค่ะทุกคนโดยเราจะวางไว้ในถาดที่มีน้ำใส่อยู่แล้วนะคะ ก็คือเนี่ยแหละวางบนถาดรองน้ำได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เพียงแค่รอนะคะให้อ่าเจ้า พิ้งอันดามันข้อนี้นะคะ งอกขึ้นมานั่นเองค่ะ ส่วนระยะเวลานะคะจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ กว่าข้อนี้จะงอกขึ้นมานะคะ ก็ตีเผื่อไปเลยนะคะ ทุกคนอุ้ยยุงเยอะนะคะ ก็ตีเผื่อไปเลยนะคะว่าสักประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หรือถ้าเป็นข้อที่แบบว่าสมบูรณ์มากๆ หรือมีหน่อที่โผล่มาแพมๆแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่านั้นนั่นเองค่ะส่วนเจ้าข้อพิ้งอันดามันข้อนี้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าจะงอกขึ้นมาไหมนะคะ หรือว่าจะเน่าไปซะก่อนเนาะยังไงก็ตามลุ้นไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ